มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับกลุ่มนักแสดงของเราจิ๊กโก๋ไทบ้านค่ะเรามาแนะนำตัวกันต่อไปเลยนะคะว่านักแสดงของเราจะมีอะไรบ้างอ่ะคนต่อมาเลยค่ะ ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อมิ้นค่ะ
มิ้นนะคะรับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นพี่สาวของเปอร์ค่ะ
รับบทเป็นพี่สาวนะคะเปลี่ยน character ยังไงบ้างเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ก็คือเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนะคะคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป๊อปเปอร์นะคะ ในเรื่องนะคะจะรับบท character เป็นสาวห้าวค่ะ ดื้อๆซนๆแสนแสบค่ะ
โอ้ยเลิศมาก
รับรองแซ่บเวอร์เลยนะคะ
แซ่บเวอร์แน่นอนค่ะ
ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะจิ๊กโก๋ไทบ้านค่ะอย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับสองหนุ่มในเรื่องของเราค่ะ เลิศมากค่ะที่จะได้อยู่กับสองหนุ่มในวันนี้ เรามาถามดีกว่าค่ะว่านักแสดงสองคนในเรื่องจะมีใครบ้างแนะนำเลยค่ะ
ครับผมก๊อตครับ
ชื่อกอตค่ะรับบทเป็นอะไรนะคะ
ประมาณแบบว่าคนกวนๆหน่อยเหินๆชอบผู้หญิงแบบเซ็กซี่สวยๆแบบเหินกามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถึงกันแบบนี้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็นึกว่าศาลพระภูมิเคลื่อนที่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ศาลพระภูมิอะไรจะสวยขนาดนี้นะคะไม่มีหรอกค่ะศาลพระภูมิสวยขนาดนี้ไม่มีนะคะเข้าใจไหมคะ แล้วคนต่อไปล่ะคะ ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อโบ้ครับเดี๋ยวเรามาเยือนที่เดิมมาเยือนที่เดิมครับ
ชื่อโบ อะไรเหรอคะ
เฮ้ยทำไมเอาไม้ไว้ต่ำจังเลยครับ
อุ้ยไม่ใช่ไม่ค่ะหมกหม่ำรู้จักหมกหม่ำไหมคะเราต้องพกมากินตลอดนะคะรับบทเป็นอะไรคะในเรื่อง
อ๋อ อ๋อผม รับบทเป็นนักเลงบ้านนอกครับ
อะไรบ้านนอก
ก วนๆป่วนชาวบ้านไปวันๆ
กวน โอ้เลิศมากค่ะ
โอ้ ยหิวเขา
เลิศมากนะคะ
<laughs> เห็นแล้วหิวเขาครับ
หิวข้าวเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะเอาหมกหม่ำไปฝากทุกคนนะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะจิ๊กโก๋ไทบ้านค่ะ
อันนี้อิ่มแล้ว ครับ
เย้เย้เย
ครับ
้
คือบ่เป็นหยัง ผู้บ่าวไทยแขกจีนฝรั่งเพิ่นมาอย่างก็มีแต่ผู้หล่อหล่อ เป็นตาอ่อนซ่อนเด้เนาะ
คุณน่ะ
น้องอยากพอสิจกกินตับ
เว้าเป็นตาหน่าย
คันได้ยำคือสิหวานจับจับ ได้จกตับกินตับคนหล่อ